ถ้าหากวัดเราเนี่ยมีเงินทองมากมายเลยแต่เราไม่สามารถที่จะดูแลคนยากจนได้คนที่เขาเดือดร้อนได้ถ้าวัดเราสวยงามแต่คนยากจนเข้าไม่ได้คนที่ลําบากเข้าไม่ได้มันมีประโยชน์อะไรจากการสร้างวัดมันก็ไม่จําเป็นต้องมีสูเป็นวัดแบบนี้ดีกว่าพอแค่พอใช้ใช้เท่าที่มียินดีเท่าที่ได้ ที่วัดเราเป็นวัดป่าเนาะเป็นวัดที่ไม่ได้ตั้งตู้บริจาค mm hmm. เผาศพปีบวชปีมีลงเยี่ยมญาติโยมเป็นโครงการพบ,พบ,พบทธาพธรรมมีโครงการวิทยาลัยที่สร้างนักเรียน ตู้บริจาคที่วัดเราที่เราไม่ได้ตั้งเพราะว่าเราอยากให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาวัดได้ง่ายขึ้นชาวบ้านที่เนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเขาก็อยากที่จะรอให้มีเงินก่อนรอให้พร้อมก่อนเพราะว่าเมื่อเข้ามาก็อยากช่วยวัดเลยคราวนี้เราก็มองว่าเอาตัวเข้ามาก่อนตังค์ไว้ที่หลังมันทําให้ชาวบ้านรู้สึกว่าถ้าเขาไม่มีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมายืนอยู่ในวัดได้มาช่วยทํากิจกรรมก็จึงได้มีโครงการว่าเราจะไม่ตั้งตู้บริจาคนะเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะผูกพันหรือใกล้ชิดกับวัดมากขึ้น เกิดจากความสงสารก่อนจะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยมาเผาศพที่วัดเสร็จแล้วเขาก็คุยกันว่าเขาไม่มีเงินเลยก็เลยบอกเขาว่าที่เนี่ยเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายหรอกแล้วก็เริ่มคุยกับญาติโยมว่าที่นี่จะไม่คิดค่าเผาศพนะในเมื่อเมนโยมก็เป็นคนสร้างเองศาลาเมนก็โยมก็เป็นคนสร้างเองฉะนั้นโยมต้องใช้ได้ไม่ได้ไม่เก็บเงินเฉพาะคนที่ไม่มีตังค์อย่างเดียวคนที่ร่ำรวยหรือคนที่มีเงินที่มาเผาที่นี่ก็แล้วแต่เขาจะถวายเหมือนกันตอนหลังในชาวบ้านเขาเริ่มเกิดการร่วมมือกันบ้านบางคนก็ยังเผาทานอยู่ก็ ชาวานมาช่วยบางคนที่เขามีกับข้าวกับปลาเนี่ยเขาก็จะมาช่วยกันแล้วก็อย่างเราก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกกับพระพระเราก็ลงสวดเองบ้างไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมันได้ความร่วมมือจากชุมชนทําให้ชุมชนเนี่ยมีความรับผิดชอบในส่วนของการอยู่ร่วมกัน ของวัดเราที่เราตั้งว่าบวชฟรีเพราะว่ามีหลายๆครอบครัวที่อยากจะบวชแล้วก็ไม่มีเงินไม่มีทองถ้าบวชที่นี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ต้องมาถือศีลก่อน15วันข้อวัดปฏิบัติก่อนอันที่สองขอใบรับรองความประพฤติจากสำนักง,งานตำรวจแห่งชาติอันที่3ท่านจะต้องตรวจปัสสาวะว่าไม่เป็นผู้ติดยาเสพติดเราถึงจะอนุญาตแล้วก็จะต้องบวชอย่างน้อยไม่ตม่ำกว่าหนึ่งเดือนเพราะบวชมาแล้วเราอยากจะให้เรียนด้วยให้เด็กนักเรียนด้วย ปัจจัยส่วนใหญ่เลยมาจากการบรรยายธรรมค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีค่าตัวก็าอาจจะได้ตรงนู้นตรงนี้เก็บเล็กผสมน้อยมาจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟและอีกส่วนหนึ่งก็ได้จากโยมที่บริจาคมาจะเขียนใส่ซองมาว่าทําอะไรหรือบางคนก็จะบริจาคผ่านธนาคารของวัดอย่างนี้ตรงนี้เราก็มาสามารถมาบูรณาการในการใช้ใจ่ายมาอาจจะพอบ้างไม่พอบ้างใช้เท่าที่มียินดีเท่าที่ได้ในส่วนไหนที่มันพอมีอยู่แล้วเราก็พยายามซ่อมแซมพยายามให้มันลดเรื่องการก่อสร้างเพิ่มขึ้นส่วนยินดีในส่วนที่มันได้มาก็หมายความว่าเราไม่ต้องไปทุกข์ที่ว่าจะไปหวยหา จะต้องสร้างสิ่งที่ใหญ่โตเพื่อไปตามยุคตามสมัยนี่ก็คือความพอใจพอดีของที่วัดเราการที่จะเอาเงินมาถวายเราเนี่ย<ม>ก็จะต้องบอกจุดประสงค์ว่าจะมาทําเพื่ออะไรวัตถุประสงค์มันตรงกันมันก็ทําให้เวลาเราอยู่เนี่ยมันก็สบายใจทํามาทั้งหมดเข้า8ปีแล้วผลตอบรับจากเดิมเนี่ยดีขึ้นมากเพราะความศรัทธาของโยมเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมากเพราะว่าโยมได้ใกล้ชิดกับวัดจริงๆ วิทยาลัยเนี่ยมันเกิดมาจากการที่หากเราจะพัฒนาจริงๆเนี่ยเราต้องพัฒนาจากคนก่อนถ้าหากเราให้แต่ความดีเขาอย่างเดียวเลยเขาได้แต่ความดีแต่เขาไม่มีวุฒิไปสมัครงานมันก็กลับมาในวงจรชีวิตเหมือนเดิมอันนี้เราก็เลยมองว่าถ้าสมมติเราเปิดสอนในระดับปวชได้เราก็เลยเอาเรื่องการศึกษาเนี่ยมาเป็นหลักเยาวชนของเราเป็นเด็กคัดคือที่อื่นเขาคัดออกเน่เราเก็บมาเรียนหมดแต่เรามองว่าเด็กเหล่านี้เรายังรีไซเคิลพอได้ยังสามารถเอาเขากลับมาสู่ในสังคมที่มีคุณภาพหรือมีวิถีชี วเดียวกับเราได้ถึงได้ได้เริ่มต้นทำม,มาถ้าไม่เคยตักข้าวให้พ่อแม่กินยังไม่ต้องมาใส่บาตรถ้าหากเสื้อผ้าพ่อแม่ยังขาดไม่ต้องมาถวายผ้าไตจีวรมันไม่ได้บุญหรอกโยมเลยเพราะพระอาหารหันในบ้านโยมยังมองข้ามจะมาแสวงหาอะไรกับพระธรรมดาที่นี่